สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สาวหมอเอกจะพาไปกินของอร่อยนะคะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดแล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ซึ่งถือว่าอร่อยมากนะคะ ดูสิคะน้ำซุปเข้มข้นมากค่ะ นี่คือเครื่องต่างๆนะคะ เพราะว่าที่นี่อะค่ะมีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งตับนะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะกินทั้งหมดไหม หรือว่าเอาแค่หมูหรือว่าแค่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถสั่งได้ค่ะ ซึ่งของที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะสดค่ะ แล้วก็น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของที่ร้านนะคะ ถ้ามาช่วงใกล้ๆเที่ยงอะค่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ร้านนี้จะอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งบางปูนะคะ โอ้โห ดูสิคะหน้าตาอร่อยมากค่ะ เข้มข้นสุดๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่านะคะ ซึ่งถือว่าเด็ดมากเลย ตอนนี้พี่สาวหมอเอกเนี่ยหิวมากเลยนะคะ มาถึงเนี่ยท้องร้องจอกๆเลยค่ะ ก็เลยต้องแบบ รีบกินเลย ก็แบบหิวมากเลยค่ะ แบบว่าอยากจะกินแบบหลายๆจานเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันกินกันเลยนะคะ ก็ยังไงก็ให้ทุกๆคน ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ ก็ลองมาชิมดูนะคะ ที่นี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่อยู่ข้างกับสถานีขนส่งบางปูนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่ คนแถวๆนั้นนะคะ รู้จักดีแล้วก็มีคนมาทานกันเยอะค่ะ เพราะว่าอร่อยเข้มข้นค่ะ ตอนนี้พี่สาวหมอเอกอะคือแบบเห็นแล้วก็คืออยากสั่งอีกสั่งอีกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ากินแล้วแบบหยุดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ คือในส่วนของเอ่อ รสชาตินะคะ คือถ้าคนที่แบบว่ากินรสไม่จัดนะคะ ก็ถือว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราชิมก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าบางทีรสชาติมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่สำหรับพี่สาวหมอเอกนั้นก็คือว่าชอบรสจัดนิดนึงค่ะ ก็เลยต้องปรุงเนี่ยค่ะ เกลี้ยงจานเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอเอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครว่างๆก็แวะมากินที่ร้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ